นางสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทรงนามว่า ทุงสเทวี เสด็จสายาหลับเนตร มาเหนือหลังครุฑธัญญาหารประชาชนจะเป็นสุขสมบูรณ์มีน้ำมาก นางสงกรานต์ทั้งเจ็ด เดิมทีเป็นนางฟ้าอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา เป็นหญิงรับใช้ของพระอินทร์ และเป็นธิดาของท้าวกบิลพรหมเทพ ผู้เป็นตัวแทนแห่งพระอาทิตย์ ธิดาทั้งเจ็ดจึงเป็นตัวแทนของวันทั้งเจ็ดในรอบสัปดาห์ การเลือกนางสงกรานต์ของแต่ละปีจึงถูกกำหนดจากว่า วันที่ สิบสี่ เมษายน ตรงกับวันใดของสัปดาห์ นางสงกรานต์ประจำวันนั้น ก็จะถูกเลือกให้รับหน้าที่อัญเชิญศีรษะ เพื่อเคลื่อนผ่านพระอาทิตย์จากราศีมีนสู่ราศีเมษ ประกาศสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ปีมะเสงมนุษย์ผู้ชายธาตุไฟ สัปตศกจุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ทางจันทรคติ เป็นอธิกวาร ทางสุริยคติ เป็นปกติสุรทิน วันที่ สิบสี่ เมษายน เป็นวันมหาสงกรานต์ทางจันทรคติ ตรงกับวันอาทิตย์ แรมหนึ่งค่ำเดือนห้า เวลา สี่นาฬิกายี่สิบแปดนาที ยี่สิบแปดวินาที นางสงกรานต์ทรงนามว่าทุงสเทวี ทรงพาหุรัตน์ ทัดดอกทับทิม อาภรณ์แก้วปัทมราช ภักษาหารอุทุมพรมะเดื่อ พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงสัง เสด็จสายญาติหลับเนตรมาเหนือหลังครุฑเป็นพาหนะ วันที่ สิบห้า เมษายน เวลา แปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีสามสิบหกวินาที เปลี่ยนจุลศักราชใหม่เป็น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ปีนี้ วันศุกร์เป็นธงชัย วันศุกร์เป็นอธิบดี วันพฤหัสบดี เป็นอุบาทวันอาทิตย์ เป็นโลกาวินาศปีนี้วันพุธ เป็นอธิบดีฝน บันดาลให้ฝนตกหกร้อยหา ตกในโลกมนุษย์ หกสิบหา ตกในมหาสมุทร หนึ่งร้อยยี่สิบหา ตกในป่าหิมพานต์ หนึ่งร้อยแปดสิบหา ตกในเขาจักรวาล สองร้อยสี่สิบหา นาคให้น้ำห้าตัว เกณฑ์ธัญญาหารได้เศษหก ชื่อลาภะ ข้าวกล้าในภูมินาจะได้ผลเก้าส่วนเสียหนึ่ง ส่วนธัญญาหารพลาหารมัชมังสาหารจะบริบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ประชาชนทั้งหลายจะเป็นสุขสมบูรณ์แล เกณฑ์ธราธิคุณ ตกราศีอาโป น้ำ น้ำมาก ชื่อนางสงกรานต์ปีนี้ กงกับนางสงกรานต์ประจำวันอาทิตย์ ทรงพาหุรัตน์ ทัดดอกทับทิม ทรงอภรณ์ด้วยแก้วปัทมราช แก้วทับทิม เป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคืออุทุมพร ผลมะเดื่อ พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงสัง เสด็จมาบนหลังครุฑ วันอาทิตย์เป็นวันมหาสงกรานต์ ไร่นาเรือกสวนเผือกมัน มิสู้แพงแล วันจันทร์เป็นวันเนา เกลือจะแพง นางพระยาจะร้อนใจ มักจะเกิดความไข้ต่างๆ วันพุธ เป็นวันเถลิงศก ราชบัณฑิต ปุโรหิตโหราจารย์ จะมีสุขสำราญเป็นอันมากแล นางสงกรานต์ไสยาสน์หลับเนตร นอนหลับตา พระมหากษัตริย์จะเจริญรุ่งเรืองดี